ณีของคนในเมืองก่อน ว่าเขาทำตัวกันยังไง
ได้เลยเพคะ
เดี๋ยวข้าจะฝากให้กับคนที่ข้าเชื่อใจมากที่สุด นั่นก็คือ ท่านโหรามารุต เอ๊ะทำไมต้องมายืนใกล้ขนาดนั้นด้วย
ป้าก็ดูคนราศีเนาะราศีเป็นเจ้ามันจับ
ใส่สีเหลืองเหมือนพระเลยมึง
พระใส่สีส้ม
ไป
เพคะ
โอรสถวายพระโคมพระเจ้าค่ะ
ธนาโหรามารุต ข้ามีเรื่องให้เจ้าช่วยหน่อย
คุยเขา
เรื่องอะไรพุทธเจ้าค่ะ
ตอนนี้ข้าไปเจอผู้หญิงอยู่คนหนึ่งช่างถูกชะตาข้าแล้วข้าก็เชื่อเหลือเกินว่าคงทำอะไรเอาไว้แต่ภพชาติปางก่อนทำให้เจอในชาตินี้ข้าต้องการจะแต่งตั้งผู้หญิงคนนี้ที่ชื่อว่าราตรี ให้เป็นพระมเหสีเทียบพระที่ของข้าเพราะฉะนั้นท่านน้ามารุต จงสอนขนบธรรมเนียมประเพณี ทุกสิ่งทุกอย่างที่คนในเมืองทำแบบไหนจงสอน ตัวราตรีให้แก่ข้าด้วยเดี๋ยวข้ามา
รับด้วยกล่าวพระพุทธเจ้าค่ะ
พ่อทำดีๆนะ ทำดีๆ
เอา มึงไม่อยู่ด้วยเหรอวะ
ไม่อยู่ฉันจะไปเฝ้าเจ้า
ท่านนา ฉันไหว้ด้วยนะจ๊ะ
ไหว้พระเถิด ต่อไปก็จะเป็นองค์หญิงแล้ว นามว่าราตรี
ใช่จ้ะ
ข้าพเจ้าอยากจะรู้นักว่า บ้านของเจ้าน่ะ ทำอะไร อยู่ที่ไหน
คือว่า บ้านของฉันราตรี มีอาชีพเป็นขอทานนะจ๊ะ
ฮะ เป็นขอทาน ขออภัยด้วยเป็นขอทาน แล้วพ่อแม่ล่ะชื่อเสียงเรียงใด
ฉันเป็นลูกสาว ของยายแจ้งตาบอดนะจ๊ะ
ลูกสาวยายแจ้งตาบอด
ท่านนา
นี่หมายความว่า ลูกสาวยายแจ้งตาบอดก็คือองค์หญิงตัวจริง ที่เราสั่งให้ไอ้นายไปสับเปลี่ยน นี่องค์หญิงเสด็จมาที่นี่เชียวหรือ ที่ชะตาบ้านเมืองเป็นอย่างไรบ้าง ต้องกำจัดองค์หญิงปล่อยไว้ไม่ได้ถ้าไม่เช่นนั้นวุ่นวายทั้งหมดแน่
ท่านนามีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ราตรี ฉันอยากจะถามราตรีสักหน่อย ราตรีคิดว่าโอรสเนี่ยรักราตรีมากแค่ไหน
หม่อมฉัน กับพระองค์ท่าน รักกันมากเพคะ
คิดว่ารักกันมาก แล้วราตรีคิดว่า ราตรีจะแต่งงานกับโอรสได้หรือไม่
มันต้องเป็นไปได้สิ ท่านนา
แล้วราตรีคิดว่าทุกคนในแผ่นดินนี้ จะยอมรับราตรีเป็นพระมเหสีได้หรือไม่แท้จริงแล้วราตรีคือขอทานน่ะ
ท่านนา
ราตรี สิ่งที่ราตรีกำลังทำเนี่ยราตรีกำลังจะดึงฟ้าให้ลงมาต่ำจะดันน้ำให้ขึ้นไปสูงฉันเห็นว่ามันไม่เหมาะสมเลยนะราตรี ฉันอยากจะถามราตรีว่า รักโอรสไหม
รักสิจ๊ะ
ถ้ารักโอรส จงไปจากชีวิตของโอรสเถิดถ้าหากแม้นว่าเรื่องนี้ ล่วงรู้ถึงหูพระองค์เสด็จพ่อเสด็จแม่แล้วทรงโกรธกิ้วขับไล่โอรสให้ไปอยู่ขอทานกับราตรีเธอเห็นโอรสถือกะลาขอทานเธอรับได้ไหม ถ้ารับไม่ได้ก็ไปจากชีวิตพระองค์ท่านเถิด
ราตรีเห็นว่าถ้ารักกันราชบุตรจะทำพระหลวงนั้นเสียพระเกียรติ ดูซิว่าชีวิตจะราตรีเป็นไงต่อไปครับท่านผู้ชมเกียรติครับ
หัวใจ แทบแหลก แตกสลาย เมื่อเขา ทำลาย แหลกลาน รู้ถึงไหน อายถึงนั้น ต้องนั่งใจสั่น ต้องนั่งใจสั่น สับสน ราตรีเอามือ อุดหู ฉันคง จะอยู่ ไม่ทน พระองค์ท่าน ราตรีขอโทษ ราตรีขอโทษ
ราตรีด้วยว่า
องค์หญิง
พระเกียรติของราชบุตรจะต้องเสื่อมเสียเพราะเธอต้องจากไปก่อน
องค์หญิง
ธนะ เป็นยังไงบ้าง ราตรีของข้าเนี่ยสอนยากไหม
ขอเดชะ โอรสเทวิน บัดนี้ กระหม่อม ได้ไล่ราตรีกลับไปแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
ไล่ราตรีกลับไป ท่านนะ ไล่เมียของข้าด้วยเหตุผลกลใดกันเล่า
กระหม่อมเห็นว่า ไม่เหมาะสมแน่พระเจ้าค่ะ
และท่านนะเอาอะไรตัดสินว่าไม่เหมาะสม
พระองค์คือ
มันคือความคิดส่วนตัวใช่ไหม
เขาคือขอ
มันคือความคิด
ด้วยความโกรธครับที่ไล่เมียรัก
พระองค์
อย่าอยู่เลย
ออกจากวังไป
ท่าน
ไอ้มาลุด
ท่าน
ไป
จากคิดข้ามาวุธด้วยความโกรธ
พง
ดูสิครับเหตุการณ์ยังไงต่อไปท่านผู้ชมผู้เกียรติครับ ดูสิว่าท่านโหรามารุตนั้นจะทำอย่างไร
พระองค์ ช้าก่อนช้าก่อน
พร้อมช้าก่อน
ช้าก่อน เฮ้ย ไอ้นาย
หยุดที่นี่นะไอ้ลูกขอทาน
เฮ้ย
คำว่าลูกขอทานเจ้านายทนไม่ไหวครับ จึงหลุดปากมาว่าเจ้าลูกขอทาน
ลูกขอทาน ด้วยเหตุไฉน อย่างไรเล่านาทำให้ตัวข้า ยืนคิด
คำว่าไอ้ลูกขอทานคืออะไร
บอกกันสักหน่อยพูดกันสักนิด ก่อนที่ชีวิต ว่างวาย
อันความจริงข้าจะเล่า โปรดฟังคำกล่าวโหรา องค์หญิงคลอดบุตร เป็นธิดา ก็เป็นหมดสิทธิราชาใช่ไหม หมดสิทธิราชาฟ้าชาย ก็ต้องเสร็จฝ่ายซ้ายชั่วชั่ว บ้านเมืองตกอยู่ในมือคนชั่ว ทุกครอบครัว ทิพหาย จึงวางแผนแนบเนียน เอาธิดาไปเปลี่ยนลูกขอทาน แล้วขัดสีชวีวัน จึงขัดสีชวีวัน กลายมาเป็นท่านรู้ไหม เอาลูกขอทานมาเป็นเจ้านี่คือคำกล่าวอธิบาย
นี่มันเรื่องจริงเหรอ
เมื่อรุธเล่าความจริงให้กับเทวินนั้นฟัง
อันตัวพระองค์ฟังข้าหม่อมฉันนะพระเจ้าค่ะ เรื่องทั้งหมดข้าหม่อมฉันจะเล่าให้ฟัง เมื่อ20 กว่าปีที่ผ่านมา
อายุ18เองนะ
เล่าเกินไป2ลดลงมาเหลือ18พระองค์ท่านฟังข้าหม่อมฉันดีๆ วันนั้นข้าหม่อมฉันอยู่บ้าน
ทำไมไม่มีใครบอก
พ่อกับหม่อมฉันเนี่ยไปหาข้าหม่อมฉันที่บ้าน
ทำไมไม่มีใครบอก
ไปบอกข้าหม่อมฉันว่า ตอนนี้องค์หญิงกำลังจะคลอด แต่คนที่จะคลอดมันนั้นต้องเป็นราชธิดา ถ้าหากออกมาเป็นราชธิดาเมื่อยามใด บ้านเมืองจะป่วนปั่น ราชบุตรทั้งฝ่ายซ้ายต้องการครองเมืองเลยสั่งให้เจ้าหม่อมฉันเนี่ยไปหาเด็กที่ไหนมาก็ได้หนึ่งคน เพื่อมาสับเปลี่ยนให้เป็นราชบุตรเพราะว่าเมืองนี้จะได้คงอยู่ กระหม่อมฉันเดินตะเวนไปทั่วแล้ว ไม่เคยเจอเด็กที่ไหนแถวย่านบ้านนั้นเขาคลอดเด็กออกกันหมดแล้วพระองค์ท่าน กลับไปเจอยายแก่ๆตาบอดคนหนึ่งชื่อว่ายายแจ้ง กระหม่อมฉันจะเดินกลับอยู่แล้วเชียวอยู่ๆยายแจ้งคนนั้นเกิดปวดท้องกระหม่อมฉันทำคลอดมา แต่ยายแจ้งคลอดลูกออกมามีผู้ชายถึงสองคน กระหม่อมฉันเลยตัดสินใจขอยายแจ้งมายายแจ้งไม่ให้กระหม่อมฉันเลยตัดสินใจขโมยเด็กคนนั้นมา แล้วมาแอบเป็นหมอตำแยทำคลอดภายในเมืองหลวง พอพระองค์หญิงคลอดราชธิดาออกมากระหม่อมฉันเลยทำการสลับสับเปลี่ยน เอา เด็กผู้ชายไปให้องค์หญิงและเอาเด็กผู้หญิงไปคืนยายแจ้ง ไอเด็กผู้ชายคนนั้นที่กระหม่อมฉันเอามาก็คือพระองค์ท่านนี่แหละ
โธ่ ท่านวีรเสน ท่านวีรเสนพ่อ
ถ้ายามใดที่กูเอากิจออกจากอกไอ้เหี้ยในเรื่องอะไรอ่ะ กูมาเล่าเรื่องให้ฟังเฉย
ตอนกลางขึ้นอยู่หน้าแฟนเพจนะครับ
ชีวิตเราเนี่ยมันต่ำต้อย เราไม่สมควรที่จะไปคว้าดาวลงมา
สุดท้ายก็ต้องกลับมาอยู่บ้าน ชีวิตนะชีวิต
อีลาตีน้องพี่
พี่
เดี๋ยวแล้วมึงร้องไห้มาไหมเนี่ย
ร้องไห้ทำไมเราก็เราสองคนมันต่ำนี่ จนเขาก็เลยไม่เอาอ่ะ
พูดงี้หมายความว่าไงวะ
เขาเป็นเจ้านะพี่ เราเป็นขอทาน มันจะเทียบเท่ากันได้ยังไงเล่า
ที่จะบอกนะว่า มึงไปเจอเจ้ามาเหรอ เจ้าของจริงใช่ไหม
ก็ใช่นะสิ เจ้าตัวเป็นๆเลย ฉันเข้าไปในเมืองด้วยนะพี่ แต่ว่ายังไม่ทันไร สุดท้ายก็รู้ตัวว่าเราไม่เหมาะสมกับเขา พี่
มึงรู้ไหมว่าพี่ยังจะมาคุยกับมึงเหมือนกัน จะมาอวดมึงเหมือนกันว่าพี่ก็ไปเจอเจ้าจริงๆมา
จริงเหรอพี่
ใช่สิเขารักพี่ด้วยแล้วพี่ก็รักเขา
แล้วมันเป็นยังไงอะ
แต่ว่าด้วยความที่เราน่ะมันต่ำต้อยเรามันเป็นขอทาน ชีวิตเรามันก็เลย ต้องเป็นแบบนี้เขาไล่ตะเพิดพี่ออกมาสิ
พี่
เรากลับมาอยู่ที่ของเรานั่นแหละ
กลับมาอยู่บ้านก็ได้ แม่
เอ้ยลูกเป็นยังไงอะลูกเป็นยังไงลูก
แม่
เอาน้ำหูมาหาน้ำตามาให้ทั้งคู่เลยเป็นไงกันล่ะลูกเหรอ
ขอลาออกจากขอทานได้ไหมเนี่ยแม่
โอ้ยอาชีพตกทอดลูก
เธอเคยบอกพี่แล้วใช่ไหมเป็นขอทานมีแต่คนรังเกียจอ่ะ
ลงละครในฝัน ลงละครในฝันของฉัน ชีวิตในฝันของฉันมันเป็นความจริง แม่แจ้งคือแม่ของเรา สายเลือดเราคือสายเลือดขอทานเหรอนี่ โธ่แม่แจ้ง แม่แจ้งจ๋า
ใครมานะ
พระองค์ท่าน
ราตรี
พระองค์ท่าน พระองค์ท่านมาได้ยังไง
พี่จะมารับราตรีกลับสู่วังหลวง
จะกลับสู่วังหลวง
ถูกต้องแล้วราตรี
ได้ยังไงนะเพคะ เราสองคนไม่เหมาะสมกันหรอก
ฉันมารับเธอเข้าวัง
องค์หญิง องค์หญิงจริงๆด้วยเฮ้ยเรามาได้ยังไงเนี่ย
เอาละแม่แจ้ง เดี๋ยวเราจะสรุปเรื่องทั้งหมดให้ฟัง ว่าทั้งหมดมันเกิดอะไรขึ้น
ยายแจ้ง ยายแจ้ง
เออ
แกจำเสียงฉันได้ไหมล่ะ
ไอ้ฉิม
ผิน
กูชื่อไอ้ผินไม่ใช่เรื่องไงวะ ฉัน ไอ้นายเอง
เออ
ไอ้นายคนที่เคยเจอแกเมื่อหน้าวัดเมื่อ20 ปีที่แล้วแกจำได้ไหม
เออใช่เออใช่ใช่ที่มึงทำคลอดแหกกูนะ
ใช่ที่ฉันเอามือตบหัวเด็กปุ๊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 กนั่นน่ะ
เดี๋ยวเล่าความจริงขอเป็นแบบซีนอารมณ์เลยนะ
ได้
ซีนอารมณ์เลยเดี๋ยวยายแจ้งมาอยู่หน้า
ไปไงมาไงล่ะนายเอ้ย
แล้วก็เดี๋ยวกูจะคานมากราบเท้ายายแจ้งขอเล่นน้ำตาหน่อยนะซีนนี้ผมขอเล่นน้ำตาหน่อย
เออ ได้
ไปยืนตรงกล้องยืนให้กล้องเห็นน้ำตา
ยืนตรงไหน
ตรงนี้ตรงกลางเลย
ยืนกล้องเนี่ย
เรื่องทั้งหมดเป็นยังไงเดี๋ยวจับมาโฟกัสนะครับเพราะเขาจะร้องไห้
ยายแจ้ง
ไปไงมาไงอะนายเอ้ยทำคลอดให้ป้าเสร็จแล้วเองก็หายไปเลยอะลูก
ฉันน่ะมีความจริงจะเล่าอะไรให้ป้าฟัง ป้าตั้งใจฟังนะ
จ้ะ
ป้าจำวันนั้นได้ไหม
คุยมา
คุยไม่มีคุยอยู่ในรถ
งั้นเอาปีมา
คุยอยู่ในรถ
เอาแบบโศกเศร้าตอนนี้ซีนน้ำตา
ไอ้เหี้ยจะไม่เศร้าตรงที่มึงขยันขัดเนี่ยแหละ
ไม่ตอนนี้ไอ้นี่ตัวนี้ต้องร้องไห้แล้วนะความจริง
เดี๋ยวเขาร้องเองแหละ
ให้ผมเนี่ยคานไปกราบเท้าเขา
มึงเตรียมตัวไปคานเลย
แล้วก็ลูบหัวแล้วผมจะนอนตักโอเคนะขอซีนนี้ขอซีน
อันนี้คือแบบเราสรุปเรื่องกันเลย
ไปนั่งเฉยไปนั่งเฉย ไม่ต้องแพร่ม ทำไมเฮียอยู่บ้านไม่มีใครคุยด้วยเหรอ มาชวนกูคุยอยู่ด้วย ฟังให้ดีนะยายแจ้ง เมื่อ20 ปีที่แล้วที่ฉันมาทำคลอดแกแกจำได้ไหม
จำได้
สั้นๆหน่อยเสียงสั้นๆ
20 ปีวันนั้น จดจำถึงฉันถึงวันนี้ ถ้าฉันย้อนอดีตไปได้ ฉันจะไม่ทำเหตุการณ์วันนั้น ให้มันมาถึงวันนี้ ก็เพราะเหตุการณ์วันนี้ มันถึงเกิดเรื่องเพราะเรื่องวันนั้น แต่เอาเถอะ ถึงแม้ว่าเรื่องวันนั้น มันต้องมาถึงวันนี้ ฉันจำเป็นต้องเล่าเรื่องวันนี้เพราะมันเป็นเหตุผลของวันนั้น
ถ้าหากว่ามึงยังเล่าเรื่องวันนั้นมึงจะโดนส้นตีนอันนี้
จ้ะฉันจะเล่าตอนนี้ แจ้ง
กูต้องร้องตอนไหน
ร้องได้เลยจ้ะ
ค่อยๆร้อง
แกฟังฉันนะ วันนั้น ฉันมาเจอแก เป็นคำสั่งของพ่อฉันที่ทำงานอยู่ในพระราชวังหลวง ให้ตามหาเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ขอเป็นเด็กที่เพิ่งคลอด ฉันเดินไปทั่วหมู่บ้านแล้ว อย่าแจ้งเอ้ย ฉันไม่เจอเด็กสักคนเดียว มีแต่คนท้อง ที่คลอดลูกมาได้ 3-4 เดือนแล้วมันก็ไม่ใช่เด็กแบบเบาะ แต่ฉันกลับมาเจอแก ฉันไม่ได้มีเจตนาร้ายแต่แค่จะมานั่งพัก แต่ไม่รู้ว่าเป็นเหตุผลอะไร อยู่ๆ แกก็เกิดปวดท้อง ฉันก็ทำคลอดให้ แกกลับคลอดลูกเป็นเด็กผู้ชายออกมา2 คน แกจำได้ไหม ฉัน หยิบลูกแกไป แล้ววิ่งหายจากแกไป
จำได้
นั่นแหละ ฉันได้นำลูกชายของแกเข้าไปในเมืองหลวง เพื่อไปทำคลอดให้กับองค์หญิง แต่ฉัน เอาลูกของแก ไปสับเปลี่ยน เอาลูกผู้ชายของแกไปให้เขา แล้วเอาลูกผู้หญิงของพระราชธิดามาให้แกเลี้ยง จริงๆแล้ว ไอเด็กคนที่มาขอลูกแกแต่งงาน มันก็คือลูกชายแก ส่วนเด็กผู้หญิงคนนี้ก็คือพระราชธิดาที่อยู่ในเมืองหลวง
แม่จ๋า แม่จ๋า
พ่อนี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง พ่อเฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเป
พ่อ
เท
พ่อ
เราเฝ้าโอไล
แม่
ขอมลูกน้อยนอนเป ไม่ห่างหันเห ไปจนไกล
ลองโศกลองโศก
แต่เล็กจนโตโอแม่เล่นหวย แม่ถูกคู่หน้าฉากแสดง
ทำไม
แม่ เราต้องคอยไกวแกว่ง
ร้องทำไม
ร้องไห้ทำไม
มึงร้องเพลงทำไม
กะลาเราอีแดงสู้มัน อีแดง อีแดงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 โอ้ยอีแดงมึงจะสู้ทำไมอีเหี้ยมึงตาบอด ไปยืนตรงนู้น
เทวินช่วยพ่อด้วย
ไม่ต้องสู้
แม่ เวลาการแสดงเราหมดลงพอดีครับผู้ชมครับ ขอบคุณ เงินทุกบาททั้งที่โอนเข้ามาในสีส่วนกลางนะครับนี่คือไลฟ์สด
เลิกก่อนนะแม่จ๋า ไว้ พรุ่งนี้นะ พบกัน
ขอบคุณนะครับ
ผมชอบเลยผม
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ
ชอบยายแจ้งเลยผมชอบมากเลยยายแจ้งเลย
<laughs> ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เข้ามาชมกันนะครับก็ จริงๆแล้วเราก็ ตอนนี้เชื่อว่าทุกท่านก็เดือดร้อน
ใช่ครับ
เหมือนกับที่เราเดือดร้อน เราก็ไม่ได้มาเบียดเบียนท่านนะครับ เพียงแค่มาขอสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการต่อลมหายใจซึ่งกันและกัน
ครับ
นะครับให้กับศิลปินในทีมงาน นะครับเพราะว่าศิลปินเราก็ คงอยู่ไม่ได้ถ้าหากว่าเราไม่มีงานเล่นกัน
ใช่
นะครับเราทุกงานก็โดนเลื่อนบ้างโดนคืนบ้างนะครับช่วงระหว่างนี้ปกติแล้วก็จะมีงานกันทุกๆคืน
พี่
นี่ก็มีคนโอนมานะครับขอบคุณนะครับทุกๆท่านเลยนะครับผม
ครับผม
ใช่ แล้วเราก็ขึ้นทางหน้าจอให้ผู้มีพระคุณของเราทุกคนด้วย
ก็
ครับ
ครับการที่โอนเงินมาให้เราก็เป็นการต่อลมหายใจของครอบครัวเราด้วยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ต่อลมหายใจของวัฒนธรรมนะครับอย่างที่พี่นายบอกถ้าหากว่า
ครับ
ไม่สนับสนุนกันเราก็คงอยู่ไม่ได้
ใช่ครับการไลฟ์สดตรงนี้ก็อาจจะต้องยุติลงแต่ว่าถ้าหากว่ายังมีคนที่พอจะมีแรงกำลัง
ครับผม ครับ ครับ
ที่จะช่วยพวกเราได้บ้างนะครับเราไม่ได้บังคับว่าทุกท่านจะต้องโอนมาคนละเป็นพันคนละเป็นหมื่นมันไม่ใช่
ขอคนละแสนครับผม
นะครับ เราขอคนละ200,000อะไรของมึงไม่ใช่สิเราหมายถึงว่า
20 30แต่ละคนก็ว่าได้หมดครับ
คนละ10 บาท 20 บาทก็ได้นะครับหลายๆคนมันก็เป็นเงินใหญ่เป็นเงินก้อน
ครับ ถูกต้องครับ
เงินตรงนั้นเราก็จะมาแบ่งจ่ายให้กับ ศิลปินในทีมงาน
ครับ
จะได้มีลมหายใจต่อๆไปให้กับทีมงาน วงตรีบิดพาดนะครับแล้วก็
ทีมงานไลฟ์สด
ครับผมแล้วก็
เวทีเครื่องเสียง
หลายๆคนนะครับ เราก็ไม่ได้ทอดทิ้งใครทุกคนที่เคยเล่นอยู่ในคณะเราเราก็เอามาหมด
ครับ ใช่ครับ
นะครับก็
ถ้าเกิดทอดทิ้งมันก็คงไม่
ใช่ครับทอดทิ้งคงไม่เพราะกระทะร้อนนะครับ
ใช่
แล้วมันก็จะเป็นมะเร็งมันเป็นมะเร็งเร็ง
นะครับผมนะฮะ
เออ
ด้วยไม่ดีไม่ดี
ครับ
ที่พูดไปไม่มีความหมายนะครับเราไปทิ้งไอ้ตรงกระทะร้อนเป็นมะเร็งของมึงเนี่ยแหละ นะครับจริงๆแล้วขอขอบคุณทุกท่าน
ขอบคุณนะครับ
บางท่านก็อาจจะดูลิเกเพลิน
ครับ
เลยไม่ได้โอนเข้ามาก็ยังพอมีเวลาอยู่นะครับก็โอนเข้ามาได้
ดูลิเกเพลิน
ดูลิเกเพลินลิเกเล่นดีไงไปดูลิเกแล้วเพลินวันนี้ทำไมเล่นเพลินเพลินจังเลยอะไรเงี้ยก็ไม่ได้กดโอนกันอะไรกันไอ้คันจะออกไป เข้าไปเคแบงค์แล้วไปโอนไอ้ห่ามันจะถึงตรงไหนมัน
อ๋
จะงงไง
ใช่
อ
โอนตอนนี้ก็ได้คนละ5
ใช่ใช่
บาท10 บาท20 บาทก็ไม่เป็นไร
หรือจะโอนตอนเลิกแล้วก็ได้
โอนตอนเลิกก็ได้ไม่เป็นไรนะครับถ้าท่านโอนแล้วส่งหน้าสลิปมาให้กับเราทาง
ครับผม
สองเทพบุตรก็ได้
อ่า
นะครับเดี๋ยวเราก็จะขึ้นให้เครดิตท่านในวันพรุ่งนี้ก็ได้
ใช่ครับ
ได้ครับ
นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รักและเมตตาพวกเรา
ใช่แล้วก็บางท่านก็โอนมาส่วนตัวศิลปินหลายๆท่านเลย
แล้ว
อู้นี่ขอบคุณ
ต้องขอบพระคุณมาก
อันนี้ขอบคุณเลย
มากๆเลยนะจริงๆนะครับคุณขอบคุณจริงๆเลยไม่คิดว่าท่านจะมีน้ำใจนะโอ้โหให้
ๆพี่ได้แล้วเนี่ยพี่ได้เท่าไหร่
ตายเถอะ ใครได้
ที่โอนมาให้พี่ส่วนตัว
เงียบๆกูเงียบมากวันนี้เงียบจิบเลยโอ้โหวันนี้ผมเงียบมากเลยนะคุณนะโอ้โหให้บ้าให้บ้าบอเจอจริงเชียวมาเอาแล้วคุณว่าไปท่าว่าไงต่อเอาได้
ก็ในทุกๆอาทิตย์นะครับเราจะเล่นเรื่องใหม่สักวันหนึ่งนะครับผมก็ถือว่าเป็นการให้พี่น้องได้เห็นอะไรใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับผม ก็เอาเป็นว่าขอบคุณมากๆจริงครับที่ยังสนับสนุนพวกเราอยู่นะครับผม
ครับอาทิตย์หน้าพี่นายจะเล่นเป็นหมาใช่ไหมพี่
นะครับ
หมาแม่มึงดิ
แม่กูอะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยแม่ผมแม่
ด่าแม่กูอะ
ไอ้เหี้ยว่ากูเป็นหมาไอ้สัตว์พ่อกับแม่กูมาดูด้วยวันนี้
เดียวกัน
กูสาขนญาติพี่น้องกูมาขำไม่ไอ้เหี้ยไม่มีความหมายพวกมึงเนี่ย แต่วันนี้ต้องขอขอบคุณนะเพราะว่า จริงๆแล้วตัวยายแจ้งต้องเป็นน้องนัตตี้ นะครับ
ใช่เหรอ
จริงๆเป็นนัตตี้เพราะว่าอ้าวในเรื่องยายแจ้งเป็นหนึ่งขอทาน
จริงเหรอ เออ
สองสกปรก
เออ
กักขระอะไรทุกอย่างเนี้ยมันเหมาะกับตัวนัตตี้ไงแต่วันนี้นัตตี้ไม่ได้มา
ทำไมเขาถึงไม่มา
เขาไปรับงานแพง
อ๋อ
ไปคณะลิเก เตียพิจิตรนัตยา
นัด แต่เขาขอแล้ว
เขาขอแล้ว
บอกว่าโทรมาขอเออขอไปวันหนึ่งนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับบางก็มีคนพิมพ์เข้ามาด้วยบอกเฮ้ย
แต่
ไลฟ์สดที่แล้วทำไมนัตตี้ดูในไลฟ์สดแล้วดูหน้าแบบจืดๆชืดๆอะไรเงี้ย
เออ
ถ้าท่านอยากเห็นแต่งหน้าที่สวยต้องไปดูเขาเล่นคณะอื่นนะครับคณะเขาแต่งหน้าจืด
อ๋อ อ๋อ มาอยู่กับเราจะมักง่าย
ๆใช่ครับผม
ไม่ค่อยจริงจังสักเท่าไหร่
ใช่ครับ หรือว่าก็ไปดูคณะประสิทธิ์ไลฟ์สดก็ได้นะครับก็จะเห็นนัตตี้แต่งตัวสวยนะครับ
เขานางเอกไง
โอเค
ฮะ
นางเอกเดี๋ยว
อย่างเอกเฮียดูสกปรกกะค่ะ
นะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณแทน พี่ๆน้องๆทุกๆคนด้วยนะครับผมก็พรุ่งนี้เจอกันนะครับอีก1วันนะครับ
เวลาเดิม
เวลาเดิมนะครับประมาณทุ่มครึ่งถึง
ครับผม
2 ทุ่มนะครับผม
ครับผม
ก็อย่าลืมเป็นกำลังแรงใจให้กันด้วยนะครับ
ครับผม
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ก็วาจาใดกับไม่สุภาพต้องขอกราบสมาภัยพวกเราทีมงานสองพวกที่บุตรสุดที่รักนะครับขอตัวไปทำการนอนกันก่อนนะครับมึงขำเหี้ยอะไรกันเนี่ย กูลิ้นพันเหรอ
เดี๋ยวไม่ต้องรีบเลย
อากาศมันหนาวอากาศหนาววันนี้พวกเรานะครับทีมงานสองเทพบุตรสุดที่รักแล้วก็ทีมตากล้องนะครับจากประดังเบซานะครับแล้วก็
ใช่น้องๆแดนเซอร์เราก็อยู่กันหมด
น้องแดนเซอร์จากจังหวัดอ่างทองแล้วก็การพากย์เสียงโดยนะครับคุณโสใบกระท่อมนะครับแล้วก็พวกเราโสนราฉายนะครับพวกเราแปลนก่อนพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีครับ
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกๆคนครับ
ตรงนี้นะครับผมฝันดีราตรีสวัสดีนะครับ